สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อย เจ๊อ๋อเก้าสิบล้าน หลังจ้างหย่าสามสิบล้านเหลือเงินเท่าไหร่ค่ะพี่น้องเหลือเงินเท่าไหร่ค่ะพี่น้องคะเป็นการฮือฮาล่ะค่ะพี่น้องเป็นข่าวดังข่าวฮือฮาในอีกส่วนหนึ่งเพราะว่าเมื่อหลายวันก่อนก็จะมีข่าวเจ๊อ๋อเจ๊อ๋อที่เราพูดถึงนี่แหละค่ะบางคนอาจจะได้ติดตามข่าวแล้วบางคนอาจจะไม่ได้ยินข่าวไม่ได้ติดตามนะคะพี่น้องค่ะไม่เป็นไรมาดามหน่อยได้ติดตามข่าวแล้วก็จะเอามาเล่าสู่ฟังเล่าในฐานะที่อิจฉาแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะอิจฉาเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าเก้าสิบล้านนี่มันไม่ได้มีเขาเรียกอะไรมันไม่ได้โชคดีแบบนี้ตลอดไปมันไม่ได้โชคดีทุกคนมันมีเท่าที่รู้นี่ก็แค่คนคนเดียวเองล่ะค่ะที่บอกว่าโชคดีเก้าสิบล้านนี่ค่ะพี่น้องค่ะเจ๊อ๋อเก้าสิบล้านที่เป็นฉายานี่แหละค่ะเจ๊อ๋อเป็นคนบ้านเราเลยค่ะพี่น้องค่ะน่าจะเป็นคนกุมภาวาปีเมื่อปีหกหนึ่งค่ะพี่น้องเมื่อปีหกหนึ่งแกถูกหวยถูกหวยถูกลอตเตอรี่ค่ะถูกลอตเตอรี่เก้าสิบล้านแล้วแกก็มีแฟนเป็นคนไทยเพราะก่อนหน้านั้นแกได้แฟนสามีเป็นฝรั่งแล้วก็เขาเสียชีวิตแกก็เลยกลับมาอยู่เมืองไทยแต่ขณะเดียวกันแกเป็นคนที่ชอบเล่นลอตเตอรี่เล่นหวยอะไรพวกนี้ชอบซื้อลอตเตอรี่นั่นแหละค่ะที่ ทีนึงก็หลายหมื่นหลายแสนละค่ะพี่น้องคะขณะเดียวกันปีหกหนึ่งแกก็เลยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเบ็ดเสร็จแล้วเก้าสิบล้านเก้าสิบล้านก็อยู่กินกันมากับสามีคนไทยค่ะพี่น้องคะอยู่กันมาไม่กี่ปีหรอกกับคนไทยแล้วก็หลังจากนั้นก็เหมือนกับว่าระหองระแหงกันแล้วก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็ไปออกรายการทีวีสองช่องค่ะพี่น้องคะ รายการของคุณวิทยวัฒน์รายการหนึ่งแล้วก็รายการถามสุดซอยรายการหนึ่งค่ะพี่น้องมาดามหน่อยก็เลยหยิบยกประเด็นสำคัญมาเล่าสู่ฟังเล่าสู่เพราะว่าอะไรเพราะอิจฉานี่แหละค่ะพี่น้องคะในโลกนี้อย่างที่บอกเท่าที่ได้ยินข่าวก็มีคนเดียวนี่แหละค่ะที่บอกว่าถูกหวยเก้าสิบล้านค่ะพี่น้องเพราะว่า ยินดีชื่นชมกับเขาละค่ะแต่ที่มาที่ไปว่าหลังจากที่เขาถูกหวยแล้วชีวิตการเป็นมาเป็นอย่างไรแล้วก็ออกมาแล้วเหลือเท่าไหร่นี่คือสิ่งที่เราจริงๆแล้วก็ขาเผือกอย่างมาดามหน่อยก็อยากรู้แหละค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเท่าที่แกไปออกรายการสองรายการนี้เขาก็ถามและที่สำคัญก็คือหลังจากที่หย่ากันแล้วก็คือหย่าเขานี่ก็คือโอนเงินให้สามีจริงๆโอนเงินก่อนหน้านั้นแล้วค่ะเพราะเขาอยู่ด้วยกันแล้วก็มันระหองระแหงกันเพราะว่าอาจจะความคิดไม่ตรงกันเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามามันก็เลยแกก็เลยแบ่งกรณีทางฝ่ายชายก็เอาไปสามสิบล้านของแกก็ประมาณหกสิบล้านไม่ถึงหกสิบเท่าไหร่เพราะว่าเขามีการหักภาษีหน้าที่จ่ายอยู่แล้วค่ะพี่น้องคะจากสามสิบล้านกับเกือบเกือบหกสิบล้านสองคน ขณะเดียวกันฝ่ายชายเขาก็มีการหลังจากที่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมาตั้งแต่ปีหกหนึ่งแล้วก็มีการถูกหวยมาเรื่อยๆเพราะว่าเขาเป็นคนดวงด้านนี้ค่ะพี่น้องคะเท่าที่รู้นี่เขาเป็นคนดวงด้านนี้เขาก็มีการถูกหวยบ่อยแต่ก็ไม่ได้หนักหนาเท่าครั้งที่เก้าสิบล้านเนาะค่ะพี่น้องเนาะหลังจากนั้นแล้วฝ่ายชายก็มีการซื้อแต่ละงวดเพราะว่าฝ่ายชายก็หลังจากที่มีปัญหากันก็ออกมาทั้งฝ่ายหญิงออกมาทั้งฝ่ายชายออกมาเล่าสู่กันฟังนี่แหละค่ะพี่น้องคะหลังจากที่ได้สามสิบล้านกับแก้วแหวนเงินทองรถราบ้านช่องรวมเป็นเสร็จแล้วก็รวมห้าสิบล้านนู่นแหละค่ะแต่ฝ่ายชายเขาเป็นคนเก็บเล็กผสมน้อยมาตั้งแต่การที่ได้สามสิบล้านแล้วแต่เงินสดนี่เขาได้สามสิบล้านจริงค่ะพี่น้องเพราะว่าฝ่ายชายเขาก็ออกมาเล่าสู่ฟังเหมือนกันค่ะเสียเต้ยเสียเต้ยนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะสามีเขาเป็นรุ่นน้องกว่ากว่าเจ๊อ๋อก็ไม่กี่ปีหรอกค่ะพี่น้องคะหลังจากที่ เขาได้สามสิบล้านแล้วก็เงินทองเพชรพลอยที่เขาสะสมมาเบ็ดเสร็จแล้วก็ร่วมห้าสิบล้านอันนี้คือออกจากปากทั้งเจ๊อ๋อเองออกจากปากทั้งฝ่ายชายเองเราก็สามารถที่จะยืนยันได้ค่ะพี่น้องคะแล้วคราวนี้ฝ่ายชายฝ่ายชายกรณีที่เป็นโสดแล้วค่ะพี่น้องคะเขาก็บอกว่าเขาเกลียดจังผู้หญิงสาเหตุที่หย่ากันเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาบอกว่าเขาอดทนมานานเพราะว่าพอฝ่ายหญิงได้เงินได้ทองมันก็เหมือนกับว่าแกจะทำบุญทำทานซึ่งตัวเจ๊อ๋อเองมาออกรายการคุณวิทยวัฒน์มาออกรายการถามสุดซอยเขาก็พูดล่ะค่ะเพราะว่าเขาชอบทำบุญชอบให้ชอบทานชอบบริจาคชอบสารพัดเลยมันก็คงจะเป็นการขัดใจกันฝ่ายชายบอกว่าการทำบุญทำทานก็ทำให้มันน้อยหน่อยก็ไม่ต้องวันวันหนึ่งมีแต่คนเข้ามากินเหล้าเมายาแจกจ่ายเงินทองเยอะแยะฝ่ายชายก็คงจะเป็นการปรามปรามแหละค่ะพี่น้องคะพอปรามไปปรามมาก็คงจะมีปัญหากันก็เลยได้หย่ากันก็เลยให้สามสิบล้านจ้างหย่านี่แหละค่ะก็คือแบ่งกันแบ่งสมบัติกันเขาก็บอกว่ามันจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เงินจ้างหย่าเป็นเงินสินสมรสเพราะว่าการที่ถูกหวยนั้นก็คือเขาอยู่ด้วยกันจดทะเบียนกันอยู่แล้วค่ะพี่น้องคะแล้วก็สองคนผัวเมียนี่เขาก็ชอบเล่น เล่นหวยซื้อลอตเตอรี่อยู่แล้วก็ก็เป็นประมาณนั้นค่ะพี่น้องคะแต่ประเด็นมาดามหน่อยมาอย่างนี้ค่ะพี่น้องคะหลายคนก็สงสัยหลายคนก็อยากรู้ว่าหลังจากที่นี่มาแล้วแล้วก็ฝ่ายหญิงเองค่ะพี่น้องคะเจ๊อ๋อเองแกก็ยืนยันว่าจะให้แกหยุดก็ไม่ได้เพราะว่าแกช่วยชาวบ้านแกทำบุญทำทานทำเรื่อง การทำบุญที่วัดการทำบุญกับคนคนยากคนจนอะไรพวกนี้แกก็จะไปวันวันหนึ่งมีคนมาเยอะแยะเต็มไปหมดแกก็ให้พิธีกรถามว่าทำไมถึงให้ขนาดนั้นไม่คิดเหรอว่าเหมือนกับที่เขาเคยเล่ากันบ่อยๆว่า สามล้อถูกหวยเจ๊อ๋อก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้สนใจหรอกค่ะเขาก็ไม่ได้แคร์ตรงนั้นเพราะว่าเขาทำแล้วเขามีความสุขเขาก็อยากทำไปเข็นไปกินไปเที่ยวไปอะไรและที่สำคัญเจ๊อ๋อเองมาออกรายการถามสุดซอยก็เห็น มีคนใหม่ล่ะค่ะพี่น้องคะถ้ามาดามหน่อยพูดก็คือเป็นเป็นเด็กใหม่ของเขาล่ะค่ะเป็นเด็กใหม่แต่แกบอกว่าแก เขาเรียกอะไรเป็นบอดี้การ์ดเป็นคนขับรถให้แต่คนขับรถเงินเดือนเท่าไหร่รู้ไหมพี่น้องหูบอกค่ะพี่น้องคะเงินเดือนคนขับรถนี่ให้วันละพันค่ะพี่น้องคะวันละพันเดือนหนึ่งก็ตกสามหมื่นแล้วนะวันละพันแล้วก็ถ้าไปที่ไหนพิเศษเขาก็พิเศษให้อีกวันละห้าพันครั้งละห้าพันค่ะพี่น้องคะครั้งละห้าพันแต่พิธีกรถามว่าคนนี้จะแต่งงานจดทะเบียนอะไรไหมเขาบอกว่าเขาพอแล้วเขาเจ๊อ๋อบอกว่าเจ๊อ๋อไม่เอาแล้วพอแล้วไม่จดทะเบียนแล้วแต่ถ้าเป็นการศึกษาดูใจเป็นคนดูแล take care กันแบบนี้ไปดีกว่าเพราะตอนนี้ก็ยังใช้คำว่า บอดี้การ์ดแล้วก็เป็นคนขับรถอยู่ประมาณค่ะพี่น้องคะเป็นหนุ่มหล่อเลยนะพี่น้องคะเป็น วัยรุ่นเป็นหนุ่มๆอยู่ละค่ะแต่หน้าตาดีดีถ้ายังไงก็พิไปตามดูที่รายการถามสุดซอยค่ะพี่น้องคะมาดามมาเห็นแล้วก็ถือว่าชื่นชมชื่นชมค่ะพี่น้องคะแล้วคราวนี้กลับมาทางเสี่ยเต้ยเสี่ยเต้ยที่สามีที่หย่าไปแล้วค่ะพี่น้องคะหลังจากที่แกได้สามสิบล้านหลังสามสิบล้านแล้วแก้วแหวนเงินทองที่แกสะสมมาอย่างถูกหวยแต่ละครั้งเจ๊อ๋อให้เท่าไหร่อะไรยังไงแกก็เก็บไว้แกก็รวมห้าสิบล้านนะคะพี่น้องคะแกก็บอกว่าการที่หย่ากันเนี่ยแกก็ร้องห่มร้องไห้บอกว่าการที่หย่ากันนี้เป็นเพราะว่าหนึ่งล่ะเขาก็มีการเตือนอย่างที่ว่าอย่างที่เจ๊อ๋อบอกกันล่ะค่ะว่าการทำบุญทำทานบางทีมันเกินไปแกก็ปามปามแล้วที่สำคัญก็คือที่แกทนไม่ได้จริงๆก็คือเจ๊อ๋อคบเด็กเจ้า คบคนใหม่แล้วก็มีเห็นแม้กระทั่ง แอบไปดูเห็นกระทั่งอยู่ที่ห้องน้ำก็ว่าไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่คือเราเป็นสิ่งที่ อยากจะอยากจะเล่าอยากจะเอามาชื่นชมชื่นชมจริงๆค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ากรณีชื่นชมนี่ก็หมายถึงว่าโอเคเรามีเงินมีทองตอนที่มีเงินก็คือร่วมทุนร่วมหุ้น สู้ลำบากมาด้วยกันล่ะค่ะพี่น้องแต่พอมันร่ำรวยขึ้นมาแล้วถ้าสามีภรรยาไปกันไม่ได้ถ้าสามีภรรยาก็ เขาเรียกอะไรคือพอมีเงินแล้วมันก็แน่นอนก็ต้องมีนู่นมีนี่แล้วทางเจ๊อ๋อเองก็เป็นคนนักเลงนักเลงแฟร์ๆล่ะค่ะพี่น้องคะดูสไตล์แกเนี่ยก็คือเป็นคนชอบเล่นคนชอบเล่นชอบกินชอบเที่ยวแกก็พูดแกก็ยังไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงติ๊บเด็กนี่ วันละเป็นสี่ห้าพันวันละเป็นหมื่นก็มีอย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะแน่นอนมันก็คงจะเป็นการขัดใจเพราะว่าสามีก็มีเป็นตัวเป็นตนประมาณเนาะค่ะพี่น้องเนาะมันก็เป็นที่มาที่ไปของสามีภรรยาที่พอมีเงินแล้วก็กลับไปทำให้มีปัญหากันเพราะว่าฝ่ายชายเสี่ยเต้ยเองก็บอกว่าโอ้ยยังรักยังอะไรกันอยู่แต่พอเห็น เห็นแล้วมันก็เหมือนกับหยามกันนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเพราะเจ๊อ๋อก็บอกว่าไปคบเด็กไปนู่นไปนี่มีหลายคนแล้วก็ให้ติ๊บให้เติบเด็กก็พูดจาหวานกับเด็กผู้ชายต่อหน้าแกแกก็ทนไม่ได้ก็คือประมาณนั้นเราก็เข้าใจแต่มันก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็นการสอนค่ะพี่น้องคะเป็นเป็นแนวทางเป็นสิ่งที่ เอามาเป็นบทเรียนก็ได้ค่ะพี่น้องคะหนึ่งถ้าเรามีเงินมีทองแล้วมันก็จะมีตามมาล่ะค่ะว่าเป็นอย่างอื่นแต่ถ้าสามีภรรยากันไปด้วยกันไม่ได้ตกลงคุยกันถ้าเป็นแบบนี้ก็ถือว่าโอเคค่ะพี่น้องคะมาดามหน่อยต้องการที่จะชี้แนะโยงในกรณีที่บอกว่าสามีภรรยากันถ้าเราไปกันไม่ได้ เป็นเงินเป็นทองบางคนก็จะมีการฆ่ารันฟันแทงอะไรกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ตอนนี้แต่คู่นี้เขาโอเคตกลงกันด้วยดีแต่โอเคอาจจะบาดหมางกันเราก็เข้าใจแต่เขาตกลงเขาหย่ากันด้วยดีก็ถือว่าโอเคแล้วการแบ่งสินสมรสเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันก็ถือว่าสินสมรสถูกเก้าสิบล้านคนหนึ่งเอาไปหกสิบคนหนึ่งเอาไปสามสิบก็ถือว่าโอเคแต่ส่วนที่อีกยี่สิบที่ฝ่ายชายได้ก็เพราะว่าเขาเป็นคนเก็บออมมาตั้งแต่ต้นมันก็เลยเหลือเงินถามว่าฝ่ายชายก็เหลือเงินก็เหลือเต็มๆละค่ะห้าสิบ หกสิบล้านห้าสิบกว่าล้านที่เขาบอกเขาก็คือเหลือเพราะว่าเขาไม่ใช่คนเล่นคนกินเขาไม่ใช่คนแจกทิปแต่คราวนี้คุณอ๋ออ่าเจ๊อ๋อจากที่ได้หกสิบล้านแล้วก็จากที่อ่าก่อนหน้านั้นก็มีการถูกบ้างก่อนหลังจากที่ได้เก้าสิบล้านแกก็ถูกประมาณนั้นนะคะถูกมาเรื่อยๆสรุปว่าเหลือเงินเท่าไหร่คะพี่น้องตอนท้ายค่ะพี่น้องคะสรุปว่าคุณวิทยวัฒน์ถามว่าแล้วตกลงขอโทษนะว่าเหลือเงินเท่าไหร่แล้วตอนนี้เจ๊อ๋อเขาก็ไม่ได้บอกว่าตรงเป๊ะเป็นตัวเลขกลมๆแล้วกันเขาก็บอกว่าเหลือแค่สิบล้านกว่าแค่นั้นเองค่ะพี่น้องคะจากหกสิบล้านค่ะพี่น้องเอาง่ายๆเนาะจากหกสิบล้านหลังจากหกสิบล้านเนี่ยเขาก็ถูกมาเรื่อยๆนะเพราะว่าฝ่ายชายเสียเต้ยนี่เขาออกมาเล่าว่ามันก็มีการถูกมาเรื่อยๆเขาก็มีการลงทุนมีการถูกมาเรื่อยๆก็เป็นการสะสมเงินแต่เขาไม่รู้จักเก็บไม่รู้จักออมมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาแจกแจกแจกแม้กระทั่งจัดงานวันเกิดเขาก็นู่นละจ้างเฮลิคอปเตอร์มาเอาทองมาโปรยให้ชาวบ้านเอาเงินเอาทองให้ชาวบ้านแจกทุกคนคนละพันคนละพันละพันที่เห็นในข่าวที่เห็นในคลิปค่ะพี่น้องค่ะนี่คือเป็นสิ่งที่ถ้าพูดถึงว่า เรามีแล้วให้มันเป็นสิ่งที่ดีค่ะพี่น้องคะแต่อยากหยิบยกมานี่เพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งที่อย่างที่เขาบอกว่าหลายคนที่ถูกแต่ไม่ถูกเท่ากับเจ๊อ๋อเจ๊อ๋อนี่คือเก้าสิบเนาะกับพี่น้องเนาะคนอื่นจะจะถูกยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบแต่สุดท้ายก็หมดเป็นก็หมดไปได้ก็ก็เป็นไปได้ค่ะพี่น้องอย่างที่คุณวิทยวัฒน์บอกว่าสามล้อถูกหวยมันก็เคยมีประวัติมาแล้วอันนี้ก็ก็ถือว่าเป็นห่วงแล้วกันค่ะพี่น้องคะก็ยังเป็นห่วงอยู่เพราะว่าเหตุการณ์เก้าสิบล้านมันไม่มีได้ง่ายๆมันไม่มีได้ง่ายๆทั่วโลกจะมีแค่คนเดียวไอ้ทั่วประเทศไทยเนี่ยน่าจะมีแค่คนเดียวเพราะว่า เก้าสิบเนี่ยน่าจะเป็นคนเดียวที่สูงสุดละค่ะเพราะคนอื่นก็มียี่สิบ สามสิบ สี่สิบห้าล้านสี่สิบแปดล้านประมาณแต่แต่ที่ เจ๊อ๋อนี่ถือว่าเป็นคนที่ได้มาสูงสุดค่ะพี่น้องคะอันนี้คือเป็นสิ่งที่อยาก แนะนำอยากอยากจะพูดคือนับถือน้ำใจค่ะพี่น้องคะเรามีเราให้เขาแต่แกก็บอกว่าการให้ของแกนี่ก็เป็นความสุขแกชอบแกให้แล้วมีความสุข พิธีกรถามว่าต่อไปถ้าไม่มีเงินล่ะไม่มีเงินแกก็ไม่เป็นไรเพราะว่าแกได้ความสุขมาแล้วแกก็บอกอย่างนี้แต่ที่แน่ๆก็คือแกก็ยังมี เงินทองจากเมืองนอกอยู่นั่นแหละค่ะพี่น้องคะแต่ หกสิบล้านเหลืออยู่แค่สิบกว่าล้านเองอันนี้ก็ถือว่าเป็นห่วงแล้วกันหยิบยกมาเล่าให้ฟังกับพี่น้องคะข้อดีก็คือผัวเมียสามีภรรยาถ้ามีเงินมีทองขึ้นมาแล้วไปกันไม่ได้หาทางออกแบบนี้ตกลงกันแบบนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสามารถที่จะไปเป็น case study สามารถที่จะเอามาเป็น คนอื่นสามารถที่จะเอามาเลียนแบบได้ไม่ว่าเราจะเป็นเก้าสิบล้านไม่ว่าจะเป็นเท่าไหร่ถ้ามีเงินมีทองแล้วสามีภรรยาไปกันไม่ได้ไม่ต้องไปนั่งทะเลาะเบาะแว้งอะไรไปก็คือแบ่งกันให้เข้าที่เข้าทางตกลงทั้งสองฝ่ายไปด้วยดีสุดท้ายแล้วก็ happy ending กับพี่น้องคะถึงจะเจ็บแต่ช้ำบ้างแต่ก็ยังดีกว่าเพราะว่าบางคนอาจจะ ถึงขั้นทะเลาะเบาะแว้งฆ่ายิงกันตายเอากับชีวิตกันประมาณเนาะกับพี่น้องเนาะเป็นสิ่งที่ดีโอเคค่ะพี่น้องหยิบยกมาเล่าสู่ฟังเพราะว่าเห็นแล้วก็ ถือว่านับถือน้ำใจล่ะค่ะว่าเขาแยกกันออกมาโดยที่เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกันมากมายส่วนเจ๊อ๋อก็คือใช้ชีวิต สุขสบายของแกตามทางของแกที่แกต้องการนั่นแหละค่ะก็ถือว่าโอเคสุขใครสุขมันเนาะค่ะพี่น้องเนาะโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกับพี่น้องค่ะยินดีชื่นชมกับเขามีความดีหลายอย่างที่เป็นเหมือนมาดามหน่อยนี่แหละขอบคุณทุกท่านติดตามค่ะสวัสดีค่ะ